ว่ากันว่าภาษาจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยไม่มีวันตาย คำแสดงต่างๆที่เคยนิยมพูดกันในสมัยหนึ่งอาจจะไม่มีใครพูดแล้วก็ได้ในสมัยนี้ แล้วยิ่งตอนนี้มีโซเชียลเยอะแยะ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มอย่าง Twitter ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยวัยรุ่น ก็จะ create คำศัพท์ใหม่ๆมาใช้กันเยอะมากขึ้นเพื่อความอรรถรส วันนี้ชิลไปไหนเลยลองรวบรวมมาให้เพื่อนๆทายคำแปลกันเล่นๆ เชื่อเลยว่าถ้าใครที่ไม่เคยเล่น Twitter ต้องร้องว่าอิหยังวะ คำที่หนึ่ง ฉอด นางสอนนางฉอด แอคนี้ฉอดเก่ง คำว่าฉอดไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาจากไหน รู้ตัวอีกทีก็ใช้จนติดไปแล้วค่ะ ใน Twitter จะใช้คำว่าฉอดในสถานการณ์ที่ต้องการบ่น ด่า แสดงความคิดเห็นเรื่องอะไรสักอย่างที่กำลังเป็นกระแสในสังคม หรือสอนในสิ่งที่ตัวเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขา หลักๆแล้วคำว่าฉอดจะใช้ในความหมายเชิงลบ แต่ก็มีบ้างที่ใช้ในความหมายเชิงบวก คำที่สอง เหมียนหมา เป็นคำพูดติดปากจากหนูรัตน์ สาวลิเกเน็ตไอดอลชื่อดังแห่งยุคที่ชอบไลฟ์สดแสดงละคร ด้วยความที่หนูรัตน์มีความบกพร่องทางการได้ยิน บวกกับลิ้นไก่สั้นจึงทำให้ออกเสียงผิดเพี้ยนไป จนได้คำแปลกใหม่มาใช้ใน Twitter
สวยไม่เหมือนหมา
ก็คือคำว่าเหมียนหมา
เริ่ม
มีความหมายว่าไม่สวยเหมือนหมา ซึ่งคำว่าเหมียนเพี้ยนมาจากคำว่าเหมือนนั่นแหละค่ะ ส่วนใหญ่นำมาใช้พูดคุยล้อเลียนกับเพื่อน เช่น ถ้าเพื่อนถามเราว่า แก ฉันสวยไหม นี่ก็จะสวนไปทันควันเลยว่า ไม่สวยจ้า เหมียนหมา คำที่สาม สู่ขิต อีกหนึ่งคำที่ได้มาจากหนูรัตน์ก็คือคำว่าสู่ขิต ซึ่งเป็นคำเพี้ยนมาจากคำว่าสู่สุคติ ใช้กันบ่อยมากในทวิตเตอร์ ใช้ได้ในหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นตอนหวีดผู้ชายหล่อๆ เช่น พี่ติ๊กเจดในเรื่องดั่งดวงหฤทัยหล่อมาก คนดูสู่ขิตไปเลยจ้า หมายถึงหล่อจนคนดูตายไปเลย หรือจะเป็นตอนที่ทำอะไรพังก็ได้ เช่น โทรศัพท์สู่ขิตไปแล้ว หมายถึงพังหรือเจ๊งไปแล้วนั่นเอง คำที่สี่ ในวันที่ดือ ในวันที่ดือ หมายถึง ในวันที่ดี ใช้กับสถานการณ์อะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าฟินมากๆ ส่วนใหญ่จะใช้คู่กับคำว่า สู่ขิต เช่น ซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่พระเอกหล่อมาก สู่ขิตในวันที่ดือ เป็นอีกหนึ่งคำในภาษารัฐศาสตร์ของหนูรัตน์อีกเช่นกันค่ะ คำว่าดือเพี้ยนมาจากคำว่าดี คนส่วนใหญ่ในทวิตเตอร์จะใช้คำว่าดือแทนคำว่าดีไปเลยเช่น เพลงนี้ดือมาก ร้านอาหารนี้คือดือที่สุด เป็นต้น คำที่ห้า ปังไม่ไหว เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนต้องเคยได้ยินคำว่าปังกันมาบ่อยๆแล้ว ซึ่งจะมีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าเป๊ะ หมายถึงดีมาก เหมาะสม แต่คำว่าปังไม่ไหว เป็นขั้นกว่าของคำว่าปัง แบบว่าปังมากๆ ไม่ไหวแล้ว เหมาะสมมาก เลิศมาก ใช้ในสถานการณ์ที่อยากจะชมอะไรสักอย่างที่มันแบบดีมากๆ เช่น เพื่อนเราแต่งชุดแบบนี้แล้วดูสวยมาก ก็จะชมว่าแกใส่ชุดนี้คือดี ปังไม่ไหว จะใช้ในสถานการณ์เชิงลบ ประชดประชันเสียดสีก็ได้เช่นกันค่ะ คำที่หก เกินต้าน คำว่าเกินต้านก็จะคล้ายๆกับคำว่าปัง เป็นคำชื่นชมคำหนึ่ง จะใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการชมใครสักคนในทางบวก ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ หน้าตา นิสัย ตัวอย่างเช่น แจยอนวง เอ็น ซี ที รูปนี้คือหล่อมากเกินต้าน หมายถึงแจยอนหล่อมากจนไม่สามารถต้านทานได้นั่นเอง คำที่เจ็ด เบียว เบียว คำเต็มๆมาจากคำว่าจูนิเบียว คืออาการป่วยของเด็กมัธยมต้น ก็จะเป็นวัยที่คลั่งการ์ตูน อ่านการ์ตูนแล้วก็จะทำตาม ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับคนที่ทำอะไรสักอย่างแล้วคิดว่าตัวเองเท่มาก แต่จริงๆแล้วดูป่วยๆเพี้ยนๆ เพ้อเจ้อออกทะเล คำที่แปด บ้ง ถ้ามีคำว่าปังแล้วก็ต้องมีคำว่าบ้ง ซึ่งเป็นคำตรงข้ามกับคำว่าปังโดยสิ้นเชิง ถ้าคำว่าปังแปลว่าดี เลิศ คำว่าบ้งก็หมายถึงพัง แย่ ไม่ดี ตัวอย่างเช่น วันนี้แต่งตัวบ้งมาก หมายถึงแต่งตัวไม่เข้า ไม่เหมาะ ไม่ได้เลยประมาณนี้ คำที่เก้า ฝันที่ไม่กล้าฝัน เป็นอีกหนึ่งคำยอดฮิตที่ออกมาจากคุณแม่สิตาง เจ้าของวลีเด็ดในตำนานสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ก็ได้มาสร้างอีกหนึ่งประโยคยอดฮิตใน ทวิตเตอร์ คำนี้จะใช้ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับเรา แต่เราก็แอบมีความหวังว่าจะเกิดขึ้นในสักวันหนึ่ง แล้วมันก็ดันเกิดขึ้นมาจริงๆ คำที่สิบ จะแล้วไหม คำว่าจะแล้วไหม มาจากคลิปที่มีการทะเลาะกัน แล้วคนในคลิปถามว่า
จะแล้วไหม จะแล้วไหม
จะแล้วไหมจะแล้วไหม ซึ่งคลิปนี้ถูกแชร์ต่ออย่างมากใน ทวิตเตอร์ และกลายเป็นวลีเด็ดที่ใช้กันบ่อยๆ มีความหมายว่าจะจบหรือไม่จบ จะเอายังไง คำที่สิบเอ็ด เปียกปอน เปียกปอนในความหมายจริงๆ ก็อาจจะหมายถึงถูกสาดน้ำจนเปียกมาก แต่ใน ทวิตเตอร์ มีความหมายว่าร้องไห้หนักมากจนมันเปียกปอน ใช้ได้ในทั้งเชิงเศร้า เสียใจ น้ำตาไหล หรือจะใช้ในเชิงดีใจก็ได้เช่นกัน เพราะเวลาเราดีใจมากๆ น้ำตาก็จะไหลร้องไห้เปียกปอน คำที่สิบสอง กลั้น คำว่ากลั้นมาจากคำว่ากลั้นขำ กลั้นหัวเราะ คำนี้มีความหมายในทางลบ เหมือนเป็นการเยาะเย้ยนิดๆ สมน้ำหน้าหน่อยๆ ตัวอย่างเช่น เวลามีคนทวิตอะไรที่ไม่เข้าท่า ตรรกะแปลกๆ พอเราเข้าไปเตือนก็ไม่ฟังเถียงกลับ แล้วมีคนเห็นด้วยกับเรามากกว่า เราก็จะมีฟีลแบบกลั้นว่ะ อะไรประมาณนี้ คำที่สิบสาม ว่าบาป ว่าบาปมาจากคำภาษาอีสานหมายถึงกล่าวหาพูดให้ร้าย แต่ถ้าในทวิตเตอร์จะเป็นเหมือนคำเกริ่นก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องอะไรสักอย่างเพื่ออรรถรสที่ให้ความรู้สึกว่าก็ไม่ได้แย่ ตัวอย่างเช่น ว่าบาปชานมไข่มุกเจ้านี้ก็อร่อยอยู่นะ ก็คือหมายถึงว่าจะว่าไปชานมไข่มุกเจ้านี้ก็อร่อยนะ ไม่ได้แย่ คำที่สิบสี่ เยี่ยวมาก หลายๆคนอาจจะงงว่าแปลว่าอะไร ปัสสาวะเยอะหรอ ไม่ใช่จ้า คำว่าเยี่ยวมากถือได้ว่าเป็นคำชมที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในทวิตเตอร์ ให้ความหมายแบบปังๆว่าเลิศสุด เอาไว้ใช้ชมเพื่อนเวลาแต่งตัวสวยเซ็กซี่ เช่น วันนี้เพื่อนแต่งตัวได้เยี่ยวมาก ก็คือเลิศสุดให้สิบไม่หัก คำที่สิบห้า งอง เป็นงองอะไรงอง เอาจริงๆคำนี้ไม่ได้มีความหมายซับซ้อนอะไรเลย คำว่างองมาจากคำว่างงนั่นแหละ แต่เป็นการพูดแบบลิ้นเปี้ย พูดไม่ชัดเพื่อให้ดูแบวกรุบ หรือกวนก็ไม่รู้นะ สามารถใช้แทนคำว่างงได้เลย คำที่สิบหก จกตา คำว่าจกตาเป็นคำที่มาจากภาคอีสานไม่ได้หมายถึงเอามือมาจกที่ตานะ แต่มีความหมายว่าโกหก หลอกลวง ซึ่งจะใช้กันบ่อยๆในทวิตเตอร์ในความหมายที่คล้ายคลึงกัน คือหมายถึงการแกล้งทำ แสดง หรือโกหก หรือจะใช้ในเชิงปฏิเสธก็ได้ เช่น ร้านอาหารนี้อร่อยจริง ไม่จกตา เป็นต้น คำที่สิบเจ็ด ทัวร์ลงคำว่าทัวร์ลงถ้าในความหมายที่ใช้กันทั่วไป ก็อาจจะหมายถึงคณะทัวร์ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเป็นต้น แต่ถ้าในทวิตเตอร์จะหมายถึงว่าถ้ามีใครสักคนทวิตข้อความอะไรสักอย่างที่เป็นประเด็น แล้วเกิดมีดราม่ามีคนไปรุมฉอดรุมด่า ก็คือการโดนทัวร์ลงนั่นเองค่ะ คำที่สิบแปด จอจี้ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง คุณคิดถูกค่ะใช่แล้วค่ะ คำว่าจ้อจี้ก็มาจากรายการจ้อจี้ที่มีแม่อ้ำพัชราภาและพี่จิ้มชวนชื่นเป็นพิธีกรนั่นเอง มีความหมายว่าโกหก โม้ แกล้งอำ แกล้งหยอก ตัวอย่างเช่น เวลามีเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายมาจีบ เราก็จะต้องไม่รีบเชื่อค่ะ เราจะต้องถามก่อนเลยว่าจ้อจี้ปะเนี่ย คำที่ สิบเก้า โป๊ะ คำว่าโป๊ะเป็นอีกหนึ่งคำที่ใช้มานานแล้วในสังคมทวิตเตอร์หมายถึงความลับถูกเปิดเผย ตัวอย่างเช่น เวลาเราโกหก ถ้าโกหกไม่แนบเนียน ทิ้งร่องรอยหลักฐานเอาไว้ให้คนจับได้ว่าพูดโกหก พูดจ้อจี้ แบบนี้ก็จะนำไปสู่อาการที่เรียกว่าโป๊ะนั่นเองจ้า คำที่ ยี่สิบ ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งเป็นคำที่ใช้มานานแล้วเหมือนกันใน Twitter มีความหมายว่าเป็นที่หนึ่งในเรื่องนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องไม่ดีก็ใช้ได้หมดเลย เช่น สวยยืนหนึ่ง หล่อยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งเรื่องกินเก่ง และเว็บไซต์ชิลไปไหนยืนหนึ่งเรื่องท่องเที่ยว เป็นต้น จริงๆ แล้วคำศัพท์ใน Twitter ที่นิยมใช้กันก็มีอีกหลากหลายคำเลยล่ะค่ะ ถ้าใครที่มีคำศัพท์อะไรที่กำลังฮิตๆ แปลกๆ ก็ลองคอมเมนต์เพิ่มเติมมาบอกกันได้นะคะ